สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผม เอาพี่น้องเลยเด้อ แซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วครับ ตำไหลบัวกุ้งสดครับพี่น้อง โอ้ย ไหลบัวนี่กรอบดีขนาดครับผม ใส่กับกุ้งสดๆ นะครับ โอ้ เข้ากันดีขนาดนะครับ นี่ ใสกิ๊กเลยครับผม ผักกับมาเป็นสวนครับผม ยอดผักไท แล้วก็มีเป็นหอมเปรย์นะครับ มะระขี้นก แล้วก็เป็นสลัดครับผม ต้นหอมใหญ่ แล้วก็มีสะตอนะครับ สะตอ แล้วก็มีแบบเด็ดลงเรียบร้อยนะครับพี่น้อง บักแข้งทั้งนี้ครับผม ป๊าด มาเป็นสวนเลยครับ มาแซ่บๆ นำบ่าววันครับผม ใส่เลยครับ สดๆ บ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ ก็แซ่บเลยครับ กรอบ ยอดผักไทครับ กรอบดีครับ นี่ครับ หวานจ่วยด้วยมั้ง มาได้ครับ กรอบดีขนาดครับ กุ้งสุดยอดเลย คูณสอง ป๊าด สตอ อื้อหือ ขนมจีนนะพี่น้อง ขนมเส้น <coughs> โอ้ย ทุกวันขาดบ่ได้เด้อครับ อันกินตำว่ามักกินขนมเส้นครับ <coughs> มาครับ มาเลยครับ แซ่บอีหลี วันตำดูแต่ดูว่ามันสิได้เปิดร้านขายส้มตำได้หรอบ่พี่น้อง ตำมันเป็นมาตำแซ่บขนาดเรียบ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับ กรอบ คูณสามมาเป็นหยัง ใส่เสียบ เนี่ยครับ เต็มปากเต็มคำ หวานจ้วย นี่ผักสลัดครับ เด็ดมากพี่น้อง หวาน สีเผ็ดเนาะบัดนี้ครับ มาแล้วครับบัดนี้ ป๊าด เผ็ดแฮงติพี่น้อง ป๊าด หูวี <laughs> ซื่นบักกอกครับ ก่อนจะออกไปขายของพี่น้อง มื้อนี้มีแดดนะครับ แต่บ่แน่ใจว่าเย็นฝนจะมาหรือเปล่า เมื่อวานน้ำท่วมเลยครับ กรุงเทพฯ แถวรัชดาครับ ท่วม ตกแฮงตกโดนเมื่อวานครับ จี๊ดจ๊าดขนาด ป๊าด หูวีครับพี่น้อง สุดยอดครับ ซื่นบักกอกครับพี่น้อง โอ้โห บ่ไหวแล้วครับ อยู่ทั้งมั่งเลยบัดนี้ ได้มา 7 ขีดครับกุ้ง น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2 ขีดหรือขีดกว่าพี่น้อง ซื่นบักกอก หายใจโล่งขนาดครับ บ้า จัดนะครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วน้ำลายไหล ผู้ใดอยากก็จัดครับ บ่ต้องจ่งไว้ มันจั่งแซ่บครับพี่น้อง บ่าววันขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชม บ่าววันขอขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ ป๊อด หูวีเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ